สวัสดีค่ะ Cook with Wanida นะคะ วันนี้จะทำใส้กรอกให้ดูนะคะ ใส้กรอกอิสาน ก่อนอื่นเราจะ ตำเครื่องเทศก่อนนะคะ เราจะใส่3อย่างนี้นะคะพริกไทยเม็ดนะคะ กระเทียมประมาณ1กำมือ สำหรับหมู1กิโลนะคะ ประมาณ1กำมือ แล้วก็ ตะไคร้2ต้น หั่นนะคะ เราจะตำรวมกันนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วประมาณนี้นะคะแหลกตำแหลกแล้วเราก็ ตักใส่ถ้วยไว้
Yeah, just an email came. Noah Schwatka, rearrange
ทีนี้เราก็จะมาปรุงใส้กรอกกันนะคะ วันนี้จะใช้หมู1โล หมู1กิโลบดมาแล้ว นะคะ
Yeah.
หมู1กิโลแล้วก็มันหมู ใส่ 300 กรัมทำกินเองใส่แค่นี้แต่ถ้าทำขายอาจจะใส่เยอะกว่านี้นะคะแล้วแต่อันนี้ทำกินเองนะคะเราไม่ต้องการให้ใส่มันเยอะ
I don't know how many figures we have.
แต่ถ้าทำขายต้องใส่เยอะกว่านี้นะคะ ลดต้นทุนนะคะ ข้าวสวยนี่150 กรัม แล้วก็เครื่องเทศที่ตำไว้นะคะ
And I have also Rio still on the line. Finish Monday
ทีนี้
and then
จะใส่เกลือ 1ช้อนโต๊ะนะ คะ
the order oder Bestellung
1ช้อนโต๊ะ
3.
น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ จะใส่รสดี นิดเดียวนะคะเอาแค่เอารสนัว ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะพอ อันนี้คือรสดีนะคะรสดี1ช้อนชานะคะ ชูรสใส่ครึ่งช้อนชาพอนะคะ เขาทำขายเขาอาจจะใส่เยอะนะคะแต่เราทำกินเราไม่ ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะนวด
Have a nice Friday.
พอนวดเข้ากันเสร็จอาจจะเอาไปอบชิมดูก่อนว่าเค็มพอดีไหม ต้องให้ออก อย่าให้จืดมากนะคะ ถ้าจืดแล้วไม่อร่อย ถ้าเค็มไม่พอเราเพิ่มเกลือได้นะคะ ใส้กรอกที่เราผสมปรุงรสพอดีแล้วนะคะ ถ้าจืดไปเราเพิ่มเกลือได้นะคะ แต่อันนี้พอดีแล้วนะคะ เรานวดเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมายัดไส้นะคะ นี่คือไส้ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็เครื่องยัด ใครไม่มีหาอะไรก็ได้ที่คล้ายๆกันนะคะ ช่วงนี้จะยาวหน่อย ถ้าสั้นมันจะไม่อยู่ ต้องให้ตรงนี้ยาวๆนะคะ ทีนี้เราจะทาน้ำมันนะคะ ตรงนี้เพื่อให้มันยัดง่ายนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอาไส้มันเข้าไปในกรวยแล้วเราก็จะรูดมันขึ้นมานะคะ ค่อยๆทำให้มันขาด
ทำโลเดียวเลยไม่ใส่เครื่องนะคะถ้าทำหลายโลถึงจะเอาใส่เครื่องเพราะว่าไม่อยากล้างเครื่องเยอะนะคะขี้เกียจล้างเดี๋ยวเราจะมัดไว้นะคะ
เราจะเตรียมเชือกมัดไว้แล้วก็กรรไกรตัด แล้วก็เข็มไว้จิ้มนะคะ นี่เราก็จะยัดเอานิ้วโป้งยัด
ไส้มันไม่มีลมออกแล้วก็เราต้องจิ้มไปด้วยนะ เพื่อให้ลมมันออก
ตอนนี้เรายัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเข็มจิ้ม เข็มจิ้มให้ทั่ว เวลาทอดจะได้ไม่แตกนะคะ จิ้มให้ลมเข้า ทีนี้เราก็จะมาทำเป็นข้อๆเราจะไม่มัดนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลามันวิธีที่รวดเร็ว ใส่กรอกรุ่นใหม่ไม่ต้องมัดนะคะ บีบเป็นข้อเอา กะเอานะคะ ข้อใหญ่ข้อเล็กแล้วแต่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะทำไปจนหมดนะคะ นี่ค่ะเราก็ตากแดดไว้ประมาณ2แดดนะคะ ตากจะทำเป็นใส้กรอกแห้งนะคะ นี่ก็ตากมา1แดดนะคะ ก็จะได้แห้งประมาณนี้ สามารถตากแดดที่2ได้นะคะ ให้แห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะเก็บเข้าถุง เข้าตู้เย็นไว้กินก็ได้นะคะ ค่ะสูตรนี้ก็อร่อยลงตัวก็อย่าลืมไปทำกินนะคะ ใครหรือสามารถทำขายได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ